สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆกันนะคะวันนี้เรามันทำเมนูที่แบบสดชื่นสดชื่น อ่า ทานกันดีกว่านะคะ เป็นน้ำแดงมะนาวโซดานะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือมะนาว เห็นไหมคะ มะนาวนี่นะคะ มะนาวแล้วก็ โซดา นะคะ โซดา แล้วก็น้ำแดงเฮลูบอยนะคะ โอเค นี่เราก็ บีบมะนาวก่อนนะคะ บีบมะนาวใส่แก้วเล็กไว้ก่อน เป็นเมนูที่สดชื่นและได้ได้ ได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะ เอาเตรียมมะนาวได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็ แก้ตวง นะคะ แก้ตวง ใส่น้ำแดง น้ำแดงเฮโรบอย ทำง่ายๆเลยนะคะ ทำกินเอง ก็ได้ค่ะ ทำขายก็ดีนะคะ ใครที่มีร้านขายพวกน้ำนี่เราอยากจะมีเมนูเพิ่มก็โอเคได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เทน้ำมะนาวใส่ไปค่ะเดี๋ยวฮะ น้ำแดงเทใส่นี่ น้ำมะนาวใส่ไป ปุ๊บ แล้วเปิดขวดโซดา ใส่โซดาไป หน่อยนึงไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็คนคนคน จะได้กินง่ายและไม่หวานจนเกินไปนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ เทเสร็จปุ๊บ เราก็ตักน้ำแข็งใส่เลยค่ะนี่นะคะ อันนี้อยู่บ้านนะคะ มีเฮลบอยขวดหนึ่งเราก็ทำกินเองได้ค่ะ หรือถ้าเป็นที่ร้านขายน้ำเราก็มีโนมีเมนูเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือน้ำแดงโซดา ก็จะเป็นในแนวนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ โซดาใส่ไปเลยค่ะ มาที่นี่ มีมะนาวตกแต่งสักหน่อยนึง อืม แล้วเราก็ปิดฝา ทำง่ายค่ะ น้ำแดงโซดา เออ น้ำแดงมะนาวโซดาทำง่ายมากๆนะคะ จะเป็นในแนวนี้นะคะ ดูสีนะคะ เราก็ใส่หลอด นะคะ เห็นไหมคะ สีมันโซดาจะอยู่ข้างบนแล้วค่ะ เห็นไหม น้ำแดงโซดา ชื่นใจมากค่ะ เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ เนี่ยเห็นระบอด อันนี้ถ้าก็จะเห็นระบอดนะคะ เห็นไหมคะ สดชื่น น่ากินมาก เห็นไหมคะ อืม ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวหวานซ่า อร่อยจริงๆ ทำกันทานได้นะคะที่บ้าน ง่ายๆเลยค่ะ มีแค่มะนาว โซดา น้ำแดง แค่นี้ ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ธัณย์จิราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำ ทำเมนูน้ำคลิปต่อไปอีกค่ะ อย่าลืมนะคะ มีอีกหลายเมนูมากเลย ที่เรากำลังจะทำให้ ดูหลายๆอย่างเลยค่ะ อย่างนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แถวแถวตรงพระเทียม